คอมไซส์เล็ก ราคาเด็กๆ น่ารัก แต่สเปคจัดหนักด้วย Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ และการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ แรงแค่ไหนต้องไปดู สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองสามแปด ครับ เป็นคอมไซส์เล็กๆ แต่ราคาเด็กๆ น่ารักเพียงแค่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งคอมเซ็ต JIB นะครับบอกเลยว่าพิเศษกว่าที่อื่นแน่นอน เพราะเราสามารถปรับเปลี่ยนสเปคภายในได้ แรมไม่ถูกใจ เมนบอร์ดใหญ่ไม่พอ การ์ดจอพัดลมไม่เยอะคุณปรับเปลี่ยนราคาก็ add-on เพิ่มเติมเข้าไปได้นั่นเองนะครับ และสำหรับคอมเซ็ตเซตนี้ครับ เราจัดหนักจัดเต็มด้วยสเปคสุดแรงจาก AMD ครับ เริ่มกันที่ ซี พี ยู ก่อนเลยครับผม ซี พี ยู ครับ ตัวยอดนิยมเลยคือ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ หก Core สิบสอง Thread นะครับ ส่วนการ์ดจอครับ ใครไม่ lag กา lag แน่นอนนะครับ ตัวนี้ RTX สามศูนย์หกศูนย์ One Click โอ ซี เมนบอร์ดครับ บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม DS สาม เอช ไซส์เล็กๆ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แต่มีแรมให้ สี่ สล็อตเลยนะครับ ส่วนแรมครับเป็น Kingston Fury DDR4 Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิกะไบต์ อาร์ จี บี สวยดีเด่นเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่บอกเลยว่าสเปคเนี่ยเด็ดมากรองรับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคอมไซส์เล็กนะครับ แต่ต้องเย็นเพราะว่าชุดน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ชุดน้ำหินเงินครับ Silverstone พี เอฟ สองสี่ศูนย์ ชุดน้ำสองตอนพร้อมไฟ อาร์ จี บี เซตนี้ Overclock ได้นะครับ ดังนั้นชุดน้ำสำคัญเลยต้องเย็นต้องแรงด้วย Power Supply ครับ Thermaltake Smart บี เอ็กซ์ วัน ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบรอนนะครับ บอกเลยว่าจ่ายไฟได้เหลือๆแน่นอนสำหรับคอมเซตนี้ และจุดเด่นของเซตนี้ครับ คือเคสหน้าตาน่ารักไซส์มินิมอลแต่ดำดีดูดุดันครับ มันคือ Thermaltake เอส หนึ่งร้อย เป็นเคสแบบกระจกข้างใสแต่ไม่มีพัดลม อาร์ จี บี มาให้นะครับ มีพัดลมมาตัวเดียวเท่านั้น ถ้าอยากเย็นเพิ่มพัดลมได้นะครับ และติดชุดน้ำด้านบนแบบสองตอนได้ด้วยนะฮะ เห็นไหมเท่ๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเซตที่จัดมาเด็ดๆ สวยๆ ใครไม่อยากได้คอมใหญ่เทอะทะเซตนี้จัดไปได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเคสนี้นะครับ ใส่ได้เฉพาะแค่เมนบอร์ดขนาด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะอ่ะสำหรับหน้าตาตัวเคสของเราเป็นแบบนี้ครับ และสำหรับความแรงของคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองสามแปด เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Call of Duty ดี เอ็ม ซี ครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับ ความละเอียดภาพเป็น Full เอช ดี เกมนี้ โอ้โห สามศูนย์หกศูนย์ นี่ได้ขนาดนี้นะ frame rate นี่ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมนะครับ แล้วก็ ฉากบวกยิงกันทีนี่ frame rate ไม่มี drop เลย แรมครับ สิบสองกิกะไบต์ใช้ไป ส่วนการ์ดจอทำงานเต็มที่จับคู่กับ Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ได้อย่างดี ไม่มีคอขวดแน่นอนนะครับ นี่ปืนพกโชว์บวกนิดนึง บอกเลยว่าใครที่ต้องการคอมแรงๆนะครับ เล่นเกมลื่นๆ เซตนี้จัดให้ได้แน่นอนนะครับ ได้ภาพสวยด้วย ได้ความลื่นไหลด้วยนะฮะ รวมไปถึงครับใครที่เป็นสตรีมเมอร์คุณยังสามารถเล่นไปพร้อมกับสตรีมเกมไปได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าแรมเนี่ยใช้ไป สิบสอง กิก ดังนั้นเหลือพื้นที่สำหรับเปิดโปรแกรม stream ได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยรวมนะครับกับ Call of Duty ดี เอ็ม ซี frame rate อยู่ในช่วงประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส เจ็ดสิบ ปลายๆเลยนะครับ บอกเลยว่าลื่นแน่นอนครับ มาต่อกันครับกับเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ เกมนี้ก็ปรับกราฟิกนะครับเป็น Ultra เลยคือสุดเลยนะครับ แต่ไม่เปิด Ray Tracing นะ เกมนี้ครับเป็นเกม Triple A เน้นภาพสวยงานดีรายละเอียดมาเต็มเลยนะครับ frame rate ที่ทำได้ก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ ปลายๆ ยัน เจ็ดสิบ ปลายๆ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างจะลื่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็การทำงานของ ซี พี ยู ครับ Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยทำงานไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เกมนี้กินแรมไม่เยอะมาก ใช้แรมไปประมาณ เก้า กิกเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเล่นไปพร้อม stream เกมไปได้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิไม่ร้อนเลยนะครับ การ์ดจออยู่ในช่วงประมาณ หกสิบแปด องศาเซลเซียสเท่านั้นนั่นเองนะครับ ใช้งานดีไม่มีคอขวดเล่น Cyberpunk ได้บอกเลยว่าเกมไหนก็ลื่นแน่นอนครับ มาต่อกันที่เกม จี ที เอ ห้า ไฟว์ เอ็ม นะครับ เกมนี้ปรับกราฟิกไปที่ความละเอียด Full เอช ดี คุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น Very High หมดเลยนะครับ ก็ขับรถกินลมชมสนามบินนะครับ ขับกันแบบฟินๆ frame rate โอ้โห frame rate หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเฟรม สูงมากนะครับ อาจจะเป็นฉากเป็นช่วงด้วย อันนี้ขับในสนามบินโล่งๆหน่อย frame rate ก็จะได้เยอะนิดนึงนะฮะ แรมครับใช้ไป เก้าจุดแปด กิกการ์ดจอ ซี พี ยู ทำงานเต็มที่ไม่มีปัญหาคอขวดนะครับ แล้วก็เล่นได้แบบลื่นๆเลยนี่จะมาแข่งรถกันในสนามบินอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ frame rate ก็มีแกว่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเจอฉากเจอคนเยอะๆก็ frame rate อยู่ในช่วงประมาณร้อยต้นๆนะครับ พอโล่งๆหน่อยนี่ประมาณร้อยปลายๆเลยนะฮะ อาจจะมี drop ขึ้น drop ลงบ้างนะครับ แต่โดยรวมนะฮะเล่น ไฟว์ เอ็ม ได้ภาพสวยแบบนี้เล่นพร้อม stream ได้บอกเลยว่าใครเป็นสตรีมเมอร์สายโชว์ของใน ไฟว์ เอ็ม นะครับ เน้นทำคอนเทนต์เนี่ย เซตนี้บอกเลยว่าจัดไปอย่าให้เสียครับ ไม่มีปัญหาในการเล่นเกมแน่นอน ซึ่งโดยรวมครับกับเกม จี ที เอ ห้า ไฟว์ เอ็ม นะครับ frame rate ที่ทำได้ก็อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงในการเล่นด้วยนะครับ บางช่วงจะสูงหน่อย บางช่วงก็ต่ำหน่อย แต่เฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ กับเกม จี ที เอ ห้า ไฟว์ เอ็ม ครับ มาต่อกันครับกับเกม Forza Horizon ห้า นะครับ เกมนี้นะครับปรับภาพไปที่ความละเอียดเป็น Full เอช ดี ครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆเป็น Ultra นะครับ ไม่ถึงกับ Extreme นะ ก็หยิบรถของ Ken Block นะครับ เอามาขี่เล่นสักหน่อยดีกว่า อันนี้เท่ๆเลย ว่าจะไป drift โชว์แถวถนนข้าวสารนะฮะว่ากันไป frame rate ตรงนี้ครับ โอ้โห นี่ขับกันอย่างนัวเนียหลบไปหลบมา ได้ frame rate ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส แบบนิ่งๆนะฮะ เกม Forza Horizon ห้า นี่ถือว่า frame rate ทำได้ค่อนข้างนิ่งมากเลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอ โอ้โห นี่รีดเค้นกันแบบสุดๆเลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ frame rate นี่ โอ้โห ไม่แกว่งเลยนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งใครเป็นแฟนเกมแนวขับรถ แนวรถซิ่งนะฮะ แนวแนวแบบ Forza ห้า ภาพสวยๆเนี่ย ต้องถูกใจแน่นอนนะครับ ตรงส่วนนี้ อื้อหือ ชนไปหนึ่งที นี่เห็นไหมตอนชนตอนเอฟเฟกต์หนักๆนี่ก็ไม่มีกระตุกนะ แต่ว่าเรื่องกราฟิกต่างๆก็อาจจะแบบว่าเปิด ดี แอล เอส เอส ช่วย บางจุดมันก็อาจจะแบบว่ามีหยักๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เนียนมาก แต่โดยรวมถ้าเล่นเน้นลื่นเน้น smooth ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ กับ Forza Horizon ห้า ครับ มาต่อกันที่เกม Spider-Man ครับ ปรับ Quality ภาพเป็น High นะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับผม มาลองเดินเล่นในเมืองบนถนนกันดูดีกว่านะครับ ถ้าไม่บอกว่า Spider-Man นี่นึกว่า Pepsi Man นะฮะ ตัวเลื่อมมาเชียว ซึ่ง frame rate ที่ทำได้ในช่วงนี้ครับ อยู่ในช่วงประมาณสัก เก้าสิบ เฟรมนะครับ เก้าสิบ แตะร้อย มีร้อยให้เห็นด้วยนะครับ นี่เป็นเกมแบบ Triple A นะ คือภาพอลังการนะครับ และดูแสงเงาฉากกระจกต่างๆนี่มีการสะท้อนหมดเลยนะครับ เปิด Ray Tracing ถือว่าเกมนี้ทำ performance ได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ทำภาพได้ค่อนข้างลื่นมากๆเลยนะครับ สำหรับเกม Triple A อย่าง Spider-Man เล่นได้ภาพขนาดนี้ครับ ในอนาคตเกมใหม่ๆเปิดมาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกระตุกแน่นอน เล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องการ test เกมครับ เกมที่เรา test ก็เน้น Full เอช ดี เล่นเล่นง่ายๆนะครับ ไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรมากมาย แต่การเล่นเกมบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าเกมใหม่เกมที่กำลังจะเปิดตัวออกมาในอนาคต ขอแค่คุณปรับกราฟิกให้เหมาะสมกับสเปคเครื่องก็เพียงพอแล้วนะครับ และในเรื่องการทำงานครับทำได้ทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอ ทรี ดี Photoshop นะครับ หรือ Word Excel PowerPoint ดูหนัง สี่ เค แปด เค อะไรต่างๆ รองรับได้หมด แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแรมไม่พอ คุณสามารถเพิ่มแรมได้ เมนบอร์ด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ รุ่นนี้ของ Gigabyte นะครับ เขาสามารถรองรับแรมได้ถึง สี่ สล็อตเลย ของเดิมให้ สิบหก เราใส่อีก สิบหก เข้าไปเป็น สามสิบสอง ก็ได้ หรือว่า เอส เอส ดี ครับ ห้าร้อย กิกไม่พอซื้อ หนึ่ง เทมาใส่ ใส่เพิ่มได้อีก หนึ่ง สล็อตเลยนะครับ ก็ได้ได้ว่ารองรับการเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคตเลยนะครับ สำหรับคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองสามแปด เซตนี้นะครับ และอย่าลืมครับ ซื้อคอมกับ JIB มีของแถมให้ด้วยนะครับ มูลค่าของแถมสูงสุดครับ สามพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงส่วนลดครับ เมื่อซื้อคอมเซ็ต JIB ลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งส่วนลดเนี่ยแล้วแต่เซตด้วยนะครับ บางเซตลดเยอะ บางเซตลดน้อย รวมไปถึงใครที่ไม่มีเงินสดนะครับ ขอแค่คุณมีบัตรเครดิตนะฮะ คุณสามารถผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนได้อีกด้วยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุ้มมากเลยทีเดียว และเมื่อสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ JIB ส่งถึงมือคุณทันทีครับ ภายใน หก ชั่วโมงเท่านั้น และสามารถสั่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สั่งเที่ยงคืน ส่งถึงทันที หก โมงเช้าตื่นมารับได้เลยนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ เรื่องการรับประกัน โอ้โห บอกเลยว่า Exclusive สุดๆ มาก เพราะว่า JIB ครับ เสียเปลี่ยนสวนเมื่อคุณซื้อคอมภายใน สามสิบ วัน เกิดมีแรมเสียการ์ดจอพัง ส่งมาเคลมได้เลยครับ คุณได้รับคอมเครื่องใหม่ไปทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อครับ มาสั่งซื้อก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ มีคอมเซ็ตให้เลือกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อย เซตแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าถูกใจทุกๆคนแน่นอน มีให้ดูทุกช่วงราคา ทุก ซี พี ยู ทุกการ์ดจอนะครับ อยากปรับ add-on เพิ่มอะไร ปรับได้ตามใจต้องการซื้อที่นี่ที่เดียวจบครับที่ JIB ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับคอมเซ็ต JIB ศูนย์สองสามแปด ครับ ราคาเพียงแค่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย